สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ในรอบแบบเป็น10วันหรืออาทิตย์กว่าๆได้นะคะ เพิ่งจะเห็นแดดนี่แหละค่ะ ก็ไม่เต็มร้อยนะคะ แต่ก็ถือว่ายังมีแดดนะคะ อากาศร้อนค่ะ วันนี้อยู่ที่ 28-29 องศานะคะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ สวนกุหลาบที่ญี่ปุ่นค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ วันนี้มาเจอ หรือว่ามาพบกันอีกแล้ว กุหลาบดอกรอบสองนะคะ ก็เริ่มบานกันหลายต้นแล้วค่ะ เริ่มบานกันหลายต้นนะคะ นี่ค่ะ ต้นที่ดอกตุมๆก็กำลังมากำลังมีค่ะ เสียดายช่วงนี้ฝนเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีแดด ถ้าแดดดีๆเนี่ย จะสวยและจะงามกว่านี้นะคะ อันนี้ดอกรอบสองนะคะ ไอซ์บากุนะคะ กุหลาบสีขาวทรงพุ่มค่ะ พันธุ์นี้จะมีทั้งกุหลาบเลื้อยแล้วก็กุหลาบพุ่มธรรมดานะคะ ที่บ้านมีแต่พุ่ม ยังไม่มีเลื้อยนะคะ สีม่วงหลายต้นก็งาม แต่กิ่งกระโดงมาให้ หลายต้นก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงก็มีนะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่รอบสองนะคะ กุหลาบ เชื้อราแป้ง แล้วก็มีเพี้ยนะคะ ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ก็ต้องระวัง ต้นนี้ก็จะเป็นเชื้อราแป้ง สังเกตได้ค่ะ ใบหงิกใบงอต้นเดิมนี่แหละค่ะ ไม่หายนะคะ ฉีดยาก็ไม่หายค่ะ นะฝนตกลงมาเกือบทุกวัน นี่เลยค่ะ จะตัดทิ้งก็ได้นะคะ ตัดตรงเนี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถตัดได้ เนี่ยตรงเนี้ยไม่เป็น แต่เป็นตรงเนี้ย ตรงยอดๆอ่อนๆมันเนี่ยนะคะ ถ้าต้นไหนเคยเป็นก็จะเป็นทุกปีละค่ะ สีแดงใบด่างนะคะ ต้นนี้ สีแดงใบด่าง อิลูจุ ใบมันจะด่างๆ กิ่งกระโดงมาแล้วสามกิ่งใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นเพี้ยแป้ง เชื้อรา เอ้ย ไม่ใช่เพี้ย เชื้อราแป้งค่ะ นี่ค่ะ เชื้อราแป้งเนี่ย เพี้ยตัวเขียวๆก็มีนะคะ ตัวเล็กๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มีเพี้ย มีเชื้อราแป้งนะคะ เยอะค่ะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ย ฉีดยาอาทิตย์ละครั้งก็ดีนะคะ ถ้าขยันนะคะ อาทิตย์ละครั้ง ที่บ้านคงจะไม่ได้ฉีด เพราะว่าวันนี้มีแดดก็จริง แต่วันต่อไปจะไม่มีแดด ฝนมันตกบ่อยนะคะ เนี่ยขาวๆเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย เชื้อราแป้ง ไม่หายนะคะ ไม่หาย รอสักพักเดี๋ยวมันก็หายไปเองค่ะ ตามฤดูกาลของมัน ก็ยังสวยงามงดงามเหมือนเดิมนะคะ นี่แต่กิ่งกระโดงใหญ่ๆมาให้ 3กิ่งนะคะ ที่ยื่นยาวไปข้างนอกนั่นแหละค่ะ กิ่งกระโดงนะคะ กำลังติดดอกกันเลยค่ะ สวยทนนะคะ แต่กิ่งดี กุหลาบเลื้อยพันธุ์นี้ก็ ดีงามค่ะ ดีงาม นี่นะคะโคนต้นก็อย่าให้รกนะคะ ใบที่ร่วงถ้ามีเวลาก็ให้เก็บทิ้งนะคะ ใบเหลืองๆที่มันร่วงตามโคนต้น ตามด้านล่างนั่นแหละค่ะ ก็แนะนำให้เก็บทิ้งให้สะอาดนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายค่ะ ช่วงนี้ก็ดอกตูมๆกำลังงามๆกันเลยนะคะ กิ่งกระโดงก็มากันเกือบทุกต้นละค่ะ นี่ค่ะ กิ่งกระโดงก็มากัน แตกตาดีค่ะ ยังไม่มีต้นไหนตายนะคะ ไม่ได้ปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ดอกรอบสองกุหลาบเลื้อยต้นนี้ก็กำลังงามค่ะ มีความหอมนะคะ หอมไม่มากแต่หอมอยู่ค่ะ นะคะ รอบแรกจะดอกใหญ่นะ ต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้ต้นเดียวค่ะ ถ้ามันใหญ่แบบนี้ทุกต้นก็คงดีนะคะ เนี่ย อึ๊บ ขึ้นเก้าอี้หน่อย ปีนดูข้างในนะคะ วันนี้ร้อนนะคะ จะบอกให้ ถึงจะไม่แดดแบบ โอ้โห 100% นี่ก็ ถือว่าร้อนเลยล่ะค่ะ 28-29 องศานี่เหงื่อโซกเหมือนกันนะคะ ร้อนค่ะ นานๆทีจะเจอแดดนะคะ เป็นอาทิตย์กว่าแล้วฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะคะ ไม่ตกก็ครึ้มอยู่นั่นแหละ อย่างน้อยนางก็ยังมีดอกให้ค่ะ มีดอกแล้วก็แตกตาแตกกิ่งมาให้นะคะ ก็ยังถือว่าสวยงามค่ะ ข้างล่างก็จะมีใบเหลืองใบร่วงบ้างนะคะ ดูเพี้ยเต็มเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ นี่เพี้ยเต็มเลยค่ะ มียาก็ให้ฉีดยานะคะ นี่เพี้ยเต็มเลยค่ะ ธรรมชาติเลยล่ะค่ะ เหมือนกันค่ะ ที่ไหนก็มีหนอน มีแมลง มีเพี้ย เนี่ย ข้างล่างนี่ให้เก็บนะคะ ให้เก็บทิ้งนะคะ ใบเหลืองใบร่วงแบบนี้ เอาไม้เคาะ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  มันก็จะร่วงลงแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นตามฤดูกาลของมันนั่นนะคะ ใบเหลืองใบร่วง ก็เป็นทุกที่แล้วค่ะ เก็บทิ้งค่ะ ใบมันแห้งแล้วเราก็เก็บทิ้งนะคะ ต้นนี้ตัดทีหลังเพื่อนนะคะเนี่ย ดอกทีหลังเขาตัดทีหลังมันก็เลยเพิ่งจะแตกมานะคะ อันนี้สีเหลืองเหลืองแบบสีแจ่มมากเลยล่ะ ต้นนี้ก็น้องใหม่เหมือนกันค่ะ กำลังจะติดดอกนะคะ กุหลาบหินค่ะ กำลังเต่งกำลังตึงเลยนะคะ ได้น้ำได้ปุ๋ย เอเดงโรส หรือ พีเอเดลองซานนะคะ โอ้ยนู่น กิ่งกระโดงไปถึงโน่นแล้วค่ะ สูงจะขอบหน้าต่างแล้ว2 เมตรกว่าแล้วนะคะ อันนี้กิ่งเก่านะคะ กิ่งเก่าปีนี้ตัดไป 2-3 กิ่งแล้วนะคะ มันไม่ดอกแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยตัดทิ้ง ตอนนี้ก็แตกกิ่งกระโดงมาให้แล้ว1อัน2อันนะคะ ก็ยังโอเค ถือว่าไม่ตาย นี่ค่ะ อันนี้ใบของกิ่งกระโดงนะคะ ใบใหญ่สวยงามมาก ตรงนี้ก็เป็นไม้โรสสีแดงแล้วก็สีม่วงนะคะ ไม้โรส2ต้น กำลังติดดอกตูมๆอยู่ค่ะ ยอดแดงๆงามๆเลยนะคะ ไม้โรส ใบเหลืองยังไม่มีนะคะ ใบเหลืองใบร่วงยังไม่มีจุดดำๆก็ยังไม่มี ก็แต่ละเดือนของเขาเราก็ดูไปค่ะว่าเขาจะเป็นโรคอะไรบ้าง ทนต่อโรคอะไรบ้าง และเป็นโรคอะไรบ้าง ก็สังเกตไปเรื่อยๆนะคะถ้ากุหลาบปลูกใหม่นี่เราต้องสังเกตค่ะ ช่วงไหนเขาจะเป็นโรคอะไรนะคะ บางต้นนี่เป็นทุกโรคค่ะ ใบเหลืองใบร่วงเชื้อราแป้ง ส่วนเพี้ยเนี่ยก็มันมาตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ นี่รอบสองสวยงามค่ะ มีเกือบ10ดอกได้มั้งเนี่ย สวยและหอมด้วยนะคะ ดอกใหญ่ My Garden ค่ะ มีผึ้งตัวเล็กๆมา สีสวยค่ะ สีชมพูขาวๆชมพูอ่อนๆเนี่ยแหละค่ะ แต่หอมนะคะ นี่ มากำลังงามกันเลยค่ะ อันนี้ก็ดอกรอบสองตัดแต่งกิ่งแล้วก็ดอกเรื่อยๆนะคะ ถ้าเป็นกุหลาบทรงพุ่ม ดอกเรื่อยๆ สูงเกือบ2เมตรได้ค่ะ นี่ สูงท่วมหัวหนูแล้วเนี่ย พอดีเลยล่ะค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ มาโซนนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะ มาดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ก็เริ่มที่ ต้นไม้เล็กซับนี่ก็ใหญ่ขึ้นทุกวันนะคะ แตกตาแตกกิ่งกันดีงาม ต้นใหญ่มากเลย มะเขือเทศนี่ก็หว่านเม็ดไปมันก็ขึ้นเองค่ะ นี่ ก็โอลิเบีย สวยงามค่ะ โอลิเบียนี่สวยจริงๆ ดอกรอบสองนะคะ โอลิเบียก็ อับราฮัมดับบี้กำลังแตกตาอยู่นะคะ น้องรอดตายแล้วค่ะ นางทนมากเลยอ่ะ ปล่อยไปค่ะ อันนี้ก็สีเหลือง โอ้ใบเหลืองใบร่วงนี่สุดยอดเลยนะคะ เมื่อวานนี้เอาไม้มาเคาะๆนี่ร่วงเต็มเลยค่ะ เนี่ยสีเหลืองนะคะ ก็รูดอกบานนี่ เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ <laughs> เริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มจะดีขึ้นแล้ว มีอยู่หนึ่งดอกนะคะ นี่ สังเกตได้ค่ะ ถ้าเป็นโรคเป็นภัยเนี่ย ดูที่ใบดูที่ยอดก็จะรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงนะคะ ใส่ปุ๋ยไปก็จริงนะคะ แต่ฝนตกทุกวัน คิดว่าปุ๋ยคงชะล้างหนีไปหมดแล้วล่ะค่ะ คิดว่าแล้วนะคะ เพราะว่าโดนแบบ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนค่ะ ใบเหลืองค่ะ ก็ดึงออกนะคะ ถ้ามันเป็นเยอะเนี่ย ดึงออกค่ะ เนี่ย แค่ลมพัดก็เป็นหน้าฝนนะคะเนี่ย ไม่ใช่ว่าปุ๋ยเยอะหรืออะไรนะคะ เป็นเกือบทุกต้นละค่ะเนี่ย ใบเหลืองใบร่วงเนี่ย ช่วงเดือน6นี่จะเป็นหนักเลย ยาก็ฉีดนะคะ แต่เอาไม่อยู่ค่ะเนี่ย ก็เคาะมันออกนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย เห็นไหมคะ เราค่อยมาเก็บออกค่ะ มีเวลาก็เก็บออกนะคะ ไม่มีก็ปล่อยไปค่ะ แต่ที่บ้านส่วนมากจะเก็บนั่นแหละค่ะ จะเก็บ เช้าฆ่าหนอนไปตัวหนึ่งนะคะ เจอหนอน โอ้แบบดีใจและโชคดีมากเลยค่ะ ไม่งั้นคงกินกุหลาบเลื้อยหนูตายไปแน่ๆเลย อันนี้ก็เลนี่บลูนะคะ แต่กันสุดยอดเลย พึบพับพึบพับเลย ไม่รู้กิ่งไหนกิ่งกระโดงกิ่งดีกิ่งงาม แตกกันเยอะมากค่ะ ก็ปล่อยให้แตกไปค่ะ นี่ค่ะ กำลังติดดอกรอบสองนะคะ นี่ ติดดอกมาอีกละ เห็นแล้วก็ยังดีใจอยู่นะคะ นี่ค่ะ ได้ดอกเล็กมากเลย โซนนี้ก็ดีงามค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ แม่หวังว่าจะเป็นกิ่งกระโดงที่งามๆไม่เป็นนะคะ ติดดอกซะละ นี่ค่ะ ติดดอกหมดเลยอ่ะ แตกมา 3-4 กิ่งเนี่ย อุตส่าห์ว่าจะได้กิ่งกระโดงงามๆ ติดดอกหมดแล้วนะคะ ถามว่าจะเด็ดยอดไหม ไม่เด็ดค่ะ นี่ ปล่อยให้ดอกเลยค่ะ ถึงเด็ดก็คงไม่ยาวแล้ว ปล่อยไปค่ะ ใบเหลืองใบร่วงนี่เยอะเลยนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับปุ๋ยมากปุ๋ยน้อยนะคะ เกี่ยวกับ ฤดูกาลหน้าฝนนี่แหละค่ะ เนี่ย อันนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่เป็นแค่เฉพาะกุหลาบนะคะ ต้นไม้อย่างอื่นก็เป็นนะคะ สังเกตดูดีๆ ถั่วฝักยาวตรงแตงอะไรก็เป็นนะคะ สังเกตดูดีๆ จะมีนะคะ กับต้นไม้เนี่ยมี ไม่ใช่เฉพาะแค่กุหลาบ กิ่งกระโดงมาทุกต้นละค่ะ เนี่ย มาหมดเลยค่ะแถวเนี้ย โซนนี้บานสวยงามกันทุกต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่โดนฝนถล่มก็จะอยู่ให้ดูหลายวันนะคะ โดนฝนถล่มก็จะมีร่วงตรงดินนั่นนะคะบ้าง นี่ค่ะ สีแดงนี่ก็ร่วงไปหมดแล้ว เหลือแต่สีเหลืองกับสีขาวนะคะ โซนนี้ นี่ค่ะ ดอกรอบสอง อันนี้ <laughs> เมื่อเช้ามานั่งดูว่าทำไมมันตายขุดๆเขี่ยๆตัดนู่นตัดนี่เจอหนอนไปตัวหนึ่งฆ่าไปแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลย กลัวมัน ถ้ามันเข้าไปในหัวกะโหลกกุหลาบนะคะ ลงดินไปแล้วนี่มันหายากหาลำบากนะคะ เราจะขุดขึ้นมาก็ไม่ได้ มันอยู่มา4 ปีจะ5 ปีแล้วนะคะ ต้นนี้ ตายก็เสียดายนะคะ นะคะสีแดงต้นเนี้ย มันแตกกิ่งมาดีมากเลยนะคะ เนี่ยเขียวๆเนี่ยแตกกิ่งมาดีมากเลย หนอนกินมันค่ะ หนูสังเกตทุกวันทุกวัน 2-3 วันหลังนี่กลางคืนก็มาส่อง วันนี้จัดการฆ่าไปละ ค่อยยังชั่วหน่อย แต่มันจะมีอีกตัวเปล่าเราไม่รู้นะคะ ได้ฆ่าได้ตัดกิ่งที่ไม่แข็งแรงทิ้งไปแล้วค่ะ อันนี้ก็มาลุ้นกันค่ะ ว่าจะแตกกิ่งใหม่มาให้ไหม ก็สวนกุหลาบประมาณนี้นะคะ อันนี้ลงใหม่นะคะ นี่กิ่งกระโดงงามมากค่ะ กิ่งใหญ่เลยเนี่ย จะได้เม็ดหนึ่งแล้วเนี่ย อันนี้พอหน้าร้อนแตกมาเองนะคะ หน้าหนาวมันก็ตาย วางไว้อย่างนี้ทั้งปีนะคะ ใครเอากระดาษอะไรมาทิ้ง โอ้ ต้องมาทำความสะอาดแล้วค่ะ ในร่วงหมดข้างนอกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องมากวาดแล้วนะคะ ดอกร่วงต้องมากวาดละ ด้านนอกรั้วนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานค่ะ แขนยังเจ็บอยู่นะคะ แต่เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ เจ็บอยู่ ไปฉีดยามาค่ะ ไม่ได้เป็นไรหรอก วัคซีนเข็ม3นะคะ นี่ค่ะ ด้านนอกรั้วนะคะ อันในบ้านเขา โอ้ ต้องมาเก็บเลยค่ะ ดูนี่เนี่ย ร่วงในบ้านเขาเต็มเลย ไม่ได้นะคะ อย่างนี้ เราต้องรีบมากวาดมาเก็บนะคะ ดอกไม่ใหญ่นะคะ แต่ก็ยังสวยอยู่ ร้อนนะคะเนี่ย เดินไปก็เหงื่อออก เหมือนกันนะคะ ตากผ้าไว้เต็มเลยนะคะ วันนี้ก็ ไปค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ พาชมทั้งสวนเลยค่ะ ด้านนอกรั้วในรั้วนะคะ ในกระถางก็ <laughs> ยังมีค่ะ มาการเร็ตก็ยังบานให้อยู่นะคะ ยังมีดอกให้ชมอยู่ ตัดแต่งกิ่งไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ มาการเร็ตก็ โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ นานๆเจอแดดทีอาบแดดสักหน่อย สวัสดีนะคะ